วันนี้พามาชมทุ่งนาสวยๆ นะคะ นี่พามาชมทุ่งนาสวยๆ ปีนี้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะเนาะ อุ๊ย เต่า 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 เพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นหัวเต่าบ่จ้ะ ต่อเอาเต่า โอ้ เห็นมันแล้วเนาะ ใช่เต่าไหม ไม่ใช่ไหม โอ้ ไปแล้วพี่น้อง เห็นเต่าไหมเมื่อกี้ มีเต่าเด้อ มีเต่า มีเต่า หัวเต่านะคะเนาะ คลองน้ำ วันนี้ก็ไม่ค่อยจะแบบสวยเหมือนวันนั้นนะ รับชมนะคะเด้อ คลองส่งน้ำชาวนานะคะเนาะ คลองส่งน้ำชาวนา เห็นไหมคะ คลองส่งน้ำชาวนา วันนี้พามารับชมคลองส่งน้ำ <laughs> คลองส่งน้ำเด้อ เอามาจากนู้น ฝั่งนู้นก็เป็นไอ้อะไรนะ สะพานอะ สะพานที่มีน้ำอะ ไอ้นี่เนาะ แล้วก็สูบเข้ามาท่อเขา สวยงามค่ะ รับชมไปด้วยกันจ้า รับชมไปด้วยกันเพื่อนๆ รับชมไปด้วยกันค่ะ เห็นไหมเอ่ย เก็บภาพความสวยงามมาฝากเพื่อนๆ นะคะ อยากได้ภาพสวยๆ ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ นี่เราก็ตื่นเช้า แต่ละทีนี้ ไอ้พระจันทร์ดวงจันทร์ยังบ่ทันขึ้นเนาะ อีตาเว็นบ่ทันขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่ขึ้น มันแบบขี้ฝ้าบังเนาะพี่น้อง รับชมไปด้วยกันนะคะ ชมวิว วิวข้าว วิวน้ำหยดบนยอดข้าวสวยๆ นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ส่งงานค่ะ ส่งงานเหมือนเคยนะคะ เราพี่น้องชาวครีเอเตอร์ ตื่น ตื่น ตื่นเด้อจ้า ตื่น ตื่น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ